เอาอีกแล้วมื้อนี้ทุกคน มื้อนี้เฮาสิมาเฮ็ดคั้นส้มผัก หรือว่าผักโลง วิธีแบบไวๆ เฮ็ดตอนเที่ยง
กินตอนแลง
กินตอนแลงได้เลย แบบแซ่บๆ นี่คือผักต้นหอมมาเฮ็ดส้ม นี่ขั้นตอนครับ
รอท่าเบิ่งตอน
ตัดมันออกแล้วก็ตั้ง เดี๋ยวถ้าเบิ่งตอนต่อไปเด้อ นี่หลังจากเฮาปอกผักให้มันสะอาด แล้วก็ล้างสะอาดแล้ว เฮาก็มาตัด ตัด ตัด ตัดเอาส่ำใดก็ได้ แล้วแต่เฮาสิเฮ็ด แล้วเฮาก็เทใส่หม้อนี่ หม้อแล้วมาคั้น คั้นเอาเกลือใส่นำ คั้นเอาน้ำกับเกลือจักสองน้ำ ก็สิใส่แล้วก็ใส่น้ำมาเข้านี่ น้ำม่วง ใส่น้ำมาเข้าไว้ นี่เฮาก็ใส่เกลือเข้าไป เพื่อให้มันเซาแสบเซาขิว นี่ใส่เข้าไปเลย ใส่ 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 ใส่เรื่อย นี่ใส่แล้วก็คั้นบัดนี้ นี่ใส่เข้าไป
ใส่หลายบ่เป็นหยัง
ใส่หลายบ่เป็นหยัง ก็สิล้างถิ่มอยู่น้ำมัน
เอาขึ้นอีก
นี่เฮาก็คั้น คั้นเข้าไปเรื่อย นี่ คั้นเรื่อยจนได้พุ่น กินไหม คั้นเรื่อยๆ เด้อบัดนี้
โกยขึ้นฮะ พลิกขึ้น พลิกขึ้นให้มันฮะ
คั้นเรื่อยๆ คั้นไปเรื่อย คั้นไปเรื่อย จนมันอ่อนมันนุ่ม นี่หลังจากเฮาคั้นแล้ว เฮาก็สิ โอ้ ไปมาล้างมันก่อน
ปั้น ปั้น
ล้างมันก็ปั้นบัดนี้
ปั้นใส่
เอามาใส่ตัวนี้อีกบัดนี้
บีบน้ำออกดี
นี่ หลังจากเฮาซาวแล้วก็เทน้ำมาเข้าใส่ เทใส่ พอ ใส่กะหล่ำไปนำ มันจั่งหลายบัดนี้ โอ้ย เพิ่มกะหล่ำไปด้วย นี่ต้องใส่ข้าวนำนะ เพื่อให้มันส้มไว ใส่ข้าว น้ำมาข้าวกับข้าว แล้วก็ใส่เกลือ แล้วก็ผงชูรส แค่นี้ก็เป็นอันเรียบร้อย เดี๋ยวถ้าตอนมื้อแลง แม่นเป็นแน่นอน เรียบร้อย ทุกคนนี่ สีบักงามๆ เลยนี่ ผักดอง ผักส้ม ส้มผัก โอ้โห เป็นตาแซ่บขนาดเลย โอ้ มาเลย มาเลยนี่คุณ โอ้ จับมาดีกว่ามั่งนี่ นี่ ส้มผักดองเลย อู้ แซ่บๆ กินข้าว แล้วก็นี่ก็ผัด <coughs> ผัดบักแมว ใส่หมู อร่อย แซ่บๆ เด้อ ทุกคนเด้อ นี่รสพ่อแม่ คักๆ อร่อย